ปริศนาการตายซาร่าไกรรินา เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี จากอุบัติเหตุสู่การขุดศพพิสูจน์ความจริง ว่าเธอถูกเพื่อนรุมบูลลี่ และจับยัดใส่เครื่องซักผ้าจนตุยเย่จริงหรือไม่ เรื่องนี้กำลังเป็นข่าวในมาเลเซียนะคะ การเสียชีวิตของซาร่าไกรินา เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีในโรงเรียนประจำสอนศาสนาแห่งหนึ่งในรัฐซาบา หลังมีกระแสข่าวโดนเพื่อนบูลลี่ จับยัดใส่ถังซักผ้าปั่นจนตุยเย่ ได้กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด จนเกิด แฮชแท็ก Justice for Sarah จากคดีที่เริ่มต้นด้วยรายงานอุบัติเหตุพลัดตกตึก ได้บานปลายสู่การสืบสวนทางนิติเวชครั้งใหม่ ซึ่งนำไปสู่คำสั่งขุดศพของเธอขึ้นมาเพื่อชันสูตร คดีนี้ได้รับความสนใจในวงกว้างนะคะ หลังจากที่ครอบครัวของซาร่าเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยต่อผลสรุปเบื้องต้นของตำรวจ เรียกร้องให้มีการชันสูตรพลิกศพอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับกระแสข่าวลือในโซเชียลมีเดียที่เชื่อมโยงเรื่องนี้กับบุคคลระดับสูงหลายคนทำให้คดีดูลึกลับยิ่งขึ้น ล่าสุดนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้ขุดศพเพื่อพิสูจน์ความจริงท่ามกลางแรงกดดันจากครอบครัวและคำมั่นสัญญาจากนายกรัฐมนตรีที่จะให้การสืบสวนนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสลำดับเหตุการณ์สำคัญของคดีปริศนานี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซาร่าไกรรินา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนประจำศาสนาแห่งชาติ ตุนดาตุมุสตาฟา ถูกพบหมดสติบริเวณชั้นล่างของหอพักในช่วงเช้ามืด เบื้องต้นเชื่อว่าเธอเนี่ยพลัดตกตึกชั้นสามของอาคาร ก่อนที่จะเสียชีวิตในโรงพยาบาลในเวลาต่อมาสิบแปด กรกฎาคม ร่างของซาร่าถูกนำไปประกอบพิธีและฝังโดยไม่มีการชันสูตรพลิกศพ แต่แม่ของซาร่าสังเกตเห็นรอยช้ำที่แผ่นหลังของลูกสาวระหว่างทำพิธีอาบน้ำศพ แต่ในตอนแรกก็ไม่ได้แจ้งตำรวจ ในขณะเดียวกันนะคะ โลกโซเชียลเริ่มมีการปล่อยข่าวลือว่าซาร่าเนี่ยอาจจะถูกรุ่นพี่รังแก และกล่าวหาว่าโรงเรียนพยายามจะปกปิดความจริงสามสิบ กรกฎาคม ครอบครัวของซาร่าเข้าแจ้งความกับตำรวจเป็นครั้งแรก พร้อมยื่นหลักฐานเป็นคลิปเสียงความยาว สี่สิบสี่ วินาที ซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างซาร่ากับแม่ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของซาร่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ และก็ได้ยื่นคำร้องขอ ขอให้ขุดศพเพื่อชันสูตรอย่างเป็นทางการ สามถึงสี่ สิงหาคมนะคะ นายกรับปากว่าจะมีการชันสูตรพลิกศพและจะตรวจสอบคดีนี้อย่างโปร่งใส นอไรดะหรือแม่ของซาร่านะคะ เข้าแจ้งความครั้งที่สอง โดยให้การเพิ่มเติมเรื่องรอยฟกช้ำที่เห็นบนหลังของลูกสาวอย่างเป็นทางการ ในวันต่อมานะคะ นายกรัฐมนตรีดาโตะสรีอันวาอิบราฮิมนะคะ ได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาต่อสาธารณชนว่าการสืบสวนจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและโปร่งใส จะไม่มีการปกป้องใคร หากพบว่ามีความผิดจริง เก้า สิงหาคมหน่วยนิติเวชของตำรวจได้ขุดศพของซาร่าขึ้นมาตามคำสั่งศาลเพื่อนำไปสู่กระบวนการพิสูจน์ความจริงต่อไป ขณะนี้นะคะ สังคมมาเลเซียกำลังจับตามองผลการชันสูตรศพอย่างใกล้ชิด ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาว่าการเสียชีวิตของซาร่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าของการถูกรังแก หรือมีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้น ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีการจับยัดเข้าเครื่องซักผ้าจนตุยเย่นั้น ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะ หากมีอัปเดตความคืบหน้า เราจะนำเสนอให้ทราบอีกครั้งต่อไปค่ะ